สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมหลายคนนี่จะสงสัยนะครับว่าเราเนี่ยสร้างคนที่อุดมสมบูรณ์หุ่น perfect ขนาดนี้มาได้ยังไงนะครับเรามาดูอาหารที่เขากินก่อนนอนกันครับผมตอนนี้เขาก็กำลังจะหาซอสหาซอสที่อยู่ในขวดที่มันหมดไปแล้ว
มาหมดแล้วมัน
ไม่รู้เขาจะหาได้ยังไงมันหมดไปแล้ว
โอ้อะไรครับคุณแม่ครับทำอะไรครับ
<laughs> ถ่ายบึงกินข้าวนี่แหละ
ข้าว
นี่กินอะไรมั่งครับ
ซอสครับ
ซอสกับอะไร
ไข่ต้ม
อุ้ยไข่ต้มนี่ถือว่าดีนะ
กับข้าวบวยเด็ดครับ
คาร์โบไฮเดรตนี่เป็นข้าวนะครับส่วนไอ้มันทอดนี่อะไร
ข้าวครับ มันเป็นแบบมันไงมันอิ่มตัวไง
เป็นปลานะครับวันนี้ยังเหลือเยอะเลยนะครับเนี่ยก็โอ้ต้องบอกได้เลยนะครับว่านี่มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเป็นมันทอดของคุณสไตล์ลาสนะครับเขาก็ได้ทำการกิน
มัน มันก็อร่อยนะผมว่า
โอ้ไข่กี่ฟองครับผมไข่ต้ม
สามผมจะเพิ่มสามกล้ามเนื้อผมเล่นกล้ามเนื้อเลย
อืม
เล่นกล้ามมันเยอะ
นี่คืออุปกรณ์เล่นกล้ามของเขานะครับจริงๆแล้วคุณมีกล้ามนะครับแต่มันมองไม่เห็นเพราะว่าไขมันเยอะเหลือเกิน
มองไม่เห็นครับ ต้องพอมันต้องพอวันนี้
แล้วร่างกายเขานี่ฟิตมากเขาเป็นรอดอด้วยนะครับผ่านการฝึกนาวิกโยธินแล้วเขาได้อันดับรุ่นที่สองร้อยแปดสิบสองเขาได้อันดับหนึ่งเลยนะ ร่างกายที่เขาฟิตมากถึงเขาจะอ้วนท้วมขนาดนี้นะครับ
กินน้ำมาไหมเนี่ย
อ่า วัยรุ่นแถวนี้เนี่ยเขาไฟมาหมดแล้วเขาไฟถึงครูฝึกเลยนะก็ได้รับชัยชนะมาแล้วก็แล้วก็โดน
ใช่ครับ ฝึกนี่ไม่ได้แดกหรอกครับ
แล้วก็โดนกระทืบทีหลังนะอันนี้ก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังเท่าไหร่แต่มันก็
ไอ้บอกเราแค่นี้พอไงไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้น
แค่นี้พอนะ อ่าเละคาตีนเลยนะผมจะบอกให้ คานกลับบ้านนะครับ
บอกว่าไม่น่าพูดเรื่องนี้นะ
ต้องปล่อยให้เขาเดินสะดวกเถอะนะ
ไอ้เหี้ย
ต้องปล่อยให้สไตล์ลาดเดินสะดวกเถอะ
ไอ้กูจะเถอะไอ้สัตว์
เขายังพยายามที่จะควักซอสนี่แบบ
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้โห เทน้ำเข้าไปแล้วก็เขย่าครับนิด
กูไม่ดีไม่ดีแต่เสียรสชาติ
อืมมันจะจืดจางนะครับ
ดู
ทำอะไรครับเมื่อกี้
ให้มันออก
ดังป๊อกเลยครับ
อู้ยเหี้ยเจ็บสัตว์
ผมหาค้อนให้ไหมครับ
ไม่ไม่
จะได้กินเศษแก้วไปด้วยเลย
โอ้ไม่ดีนะผมว่า หลับมันกินข้าว
มือไม้สั่นหมดนะครับเล่นกล้ามมาก็จะปวด
ไม่มีมันนะตอนแรกแต่ว่ามีมันเพราะว่าเราไปทอดไงมันเลยมีมันนะ
มันเป็นแป้งผสมกับเนื้อปลาครับ
ใช่ครับ
สำหรับมันทอดนี่ก็แคลอรี่อยู่ที่ชิ้นละประมาณแปดสิบต่อชิ้นนะอันนี้
กูแดกไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยนานไงเหี้ยแล้วไปดูว่าก็จบไปแล้ว
แนวมาดูดิแนวมาชิ้นหนึ่งยกขึ้นมาดูดินี่ก็จะผสมไปด้วย
นะครับ พวกผักพวกอะไร
เนื้อปลาครับเนื้อปลาแล้วก็แป้ง
ครับ กินไม่หลายชิ้นแล้วนะผมว่ามันกินหมดดีไหมคุณแม่ครับไข่ต้มนี่เท่าไหร่ครับ
ไข่ต้มนี่ไม่รู้ผมผมไม่ค่อยรู้ครับเรื่องนี้
ไม่ได้ศึกษาหรอ
ไม่ได้ศึกษาเลย
โน่ดีนะครับผมว่า
ผมไปศึกษาเรื่องอื่นแทนมีอาหารเสริมด้วยนะครับสำหรับคุณสไตล์ลาสนี่ก็
โอ้ อาหารรองท้องหรือว่าอาหารว่างของหวานหรือเปล่า
อย่างนั้นเอง โอ้โหดีครับ
นี่เหรอของหวานดีเหรอ
ดีครับดีแล้วกินข้าวหมดนี่ตบท้ายด้วยอะไรครับ
น้ำครับ
น้ำ
ไป
เย้เก็บสาม
โอ้ยโนเก็บสามแล้ว
นะ เก็บจานครับ ลูกเก็บสามมึงเก็บจาน ต่อไปเป็นการตบท้ายของว่างไม่ใช่ครับของหวานตบท้ายของหวาน
เอาแล้วมีเนยด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นของคนที่จะเติมเต็มกับไอ้นี่เข้าไปเป็นเนยเทียมนะครับอันนี้คุณกินกี่ชิ้นต่อครั้งโอ้ยสามชิ้นเลยเหรอโอ้
เอาแล้วนมหมดเลยครับ
นมเยอะแยะแลคตาซอยถั่วเหลือง
นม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 
อันนี้เป็นแยมบลูเบอรี่นะฮะโอ้ยอันนี้ใหม่เลยนี่หว่ายังไม่ได้แกะเลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่ยังไม่ต้องแกะ
อ่ะโอ้คุณสตาร์รัสของเรา
แกะ
คุณทำยังไงเวลา
โอ้โหดู
ฮะ โอ้ทำไมคุณทำ
มันยังนี้อยู่เลยครับผมว่า
อ่ะ
เดี๋ยวดูนะ
โอ้
ทำไมมันอันนี้วะ
ผมเห็นแล้วผมก็อยากกินไปด้วยนะบางที
โอ้ สุดยอดครับดูผมทำนี่มันจะเป็น
หมูกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมผมชอบอะไรหวานๆมากเวลากินแล้วมันมีความสุขนะครับ
หอมมากเลย แต่ว่าเราเราจะอ้วนแล้วนะครับคุณแม่ครับ
แล้วผลที่ตามมาก็คือไขมันที่ตามมานั่นเองก็ไขมัน
ร่างกายก็จะเป็นแบบนี้ไงแบบผมเนี่ย
อ่าไขมัน
แต่ว่าถ้าว่าผมไม่ไม่อ้วนเนี่ยผมจะหล่อนะจะหล่อมากแบบแบบเท่าดวงเลยก็ว่าเลย
อ่า โอ้ถ้าอ้วนนี่จะกลายเป็นไขมันอุดตัน
ใช่ครับ
ไปเลย
ไอ้อ้วนๆนี่แหละ
เป็นไอ้ไขมันอุดตันนะฮะ
ใช่ไอ้อ้วนแบบนี้มันก็มันก็ไม่มีใครชอบหรอกครับแฟนก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกคนเกลียดก็เยอะ
นะครับ โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้ครับคนอ้วนผิดตลอด
กะอ้วนกะหยัง
คนสร้างกะลายนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
ให้สตาร์ลาดเดินสะดวกแก
เอ้ย
เทคนิคการทาแยมนี่ทายังไงแปะแบบนี้เลยเหรอ
แบบเอ้ยสัตว์โอ้ย
โอ้ไม่น่าจะทำเลยนะ โอเค
ครับแล้วไอ้การปิดท้ายของเรา
อันนี้คือชิ้นสุดท้ายละ
ปิดท้ายเราไม่ต้องใส่เยอะครับ
ใส่เนยไหมครับเนยเทียมโอ้โหไม่แล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่มันจะเสียรสชาติมันไม่ดีนะนี่ดูครับ
อ่า
นี่คือการ
สุดยอดครับผมต้องตบให้มันดังแปะด้วยนะแก๊สอู้น่ากินนะบางที อือหือถ้าเกิดว่าวางช้อนไว้นี่ใคร
ไม่วางวางอย่างนี้แล้วก็ให้คนมาใช้ต่อ
คนมาใช้ต่อ
ให้เขามาใช้ต่อก็ไม่ก็ไม่อยากไปใช้นะครับ
โอเค ถ้ากูไม่รู้กูปาดแยมทาแม่งเลยไอสัตว์แม่งอมขนาดนี้
เราเราต้องนี่ครับเอาแช่ไว้ก่อน
ทำไมต้องแช่เย็นครับผมนึกว่าคุณจะเวฟ
ไม่ครับเวฟคือแบบว่ามันมันมันไม่น่าเวฟครับ
ถ้าเวฟมันต้องเป็นเป็นเนยใช่ไหมเป็นเนย
ครับเนยมันจะดีกว่าแต่ว่าอันนี้เรียกว่าแช่มันลองสิบสิบกว่าวิยี่สิบวิมันจะจะแข็งไง
คนละขั้นตอนกัน
ครับอันนี้คือมันต้องเป็นนมไงนมนี่เวฟเราก็ต้องกินนมด้วยครับเพราะว่า นี่ครับนี่คือขนม
อ่ารับประทานให้ได้ดูกันหน่อยครับขั้นตอนเป็นยังไงอ๋อต้องกินกับนมเหรอครับ
น่าจะดีครับเพราะว่าจะได้สร้างโปรตีนนะถั่วเหลือง
อ๋อ ต้องกินกับนมใช่ไหม
ใช่ครับเขย่าสามทีพอเป็นเคส
อ่า
ห้ามเขย่าเกินนะครับ
ครับ
ก็อร่อยดีครับขนมปัง
ขนมปังมึงกินแลคตาซอยอยู่
กินเออเออกินก็กิน
อือหือเน้นๆความหวานกลมกลืนนะฮะ
หวานมากครับ
มันแบบว่า
แบบไอติมบลูเบอร์รี่จากสวนบลูเบอร์รี่
ดีกว่าไปใช้นมข้นนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มันเป็น
มันแพง
มันเป็นไม่ใช่มันแพงมันเป็นผลไม้ครับมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะอ้วนเท่าไหร่
อ๋อ น้ำตาลเยอะปะ
น้ำตาลก็พอมีครับสำหรับแยมนี่ก็มีอยู่แล้วเพื่อความหวาน
กูจะอ้วนปะเนี่ย
อืมมึงอ้วนอยู่แล้วมึงจะอ้วนได้ไง
ไม่ไงเดี๋ยวมันจะลดลงนี้นะ
อ๋อได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ไม่เป็นไร
นี่คือเวย์เรากินนี่แหละกล้าม
อื
นี่คือว่าคนอ้วนเนี่ยอ้วนเร็วอ้วนอย่างนี้แล้วกล้ามขึ้นเร็วใช่ไหมครับแมว
ใช่ครับคนอ้วนนี่
กล้ามขึ้นเร็วมากนะ
คนอ้วนนี่จะได้เปรียบในการเพาะกาย
เพราะว่ามีร่างกายที่ใหญ่นะครับ
ใช่
กล้ามเนื้อใหญ่เมื่อกี้พูดไปมันจะหมดแล้วนะครับสามชิ้นนะ
อ่า
มันก็อร่อยก็กินแบบบลูเบอร์รี่ตึงคำแล้วลาท่านผู้ชมมาก่อนเพียงเท่านี้นะครับคือแบบว่าอาหารที่ทำให้เราอ้วนเนี่ยเยอะเดี๋ยวเราเรากินไปมันก็อร่อยมันก็สุขใจแหละแต่ว่าผลที่ตามมาทีหลังคือเราจะอ้วนแบบนี้
อ่า แต่ว่า ใช่ครับจะกลายเป็นไขมันอุดตัน
อ้วนจะกลายเป็นไขมันอุดตันโอเคครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับ